ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ปิดปิดไฟไฟไฟ
Vellfire นี่ไฮบริด ท็อปเลยครับ รุ่นท็อปสุดเลย สีก็
เดี๋ยวแบตหมดเดี๋ยวแบต
โทนน้ำตาลเหมือนกัน สีพิเศษน้ำตาลเหมือนกัน แล้วก็เนี่ย เราจะเห็นเลยว่าเป็นแบบ โลโก้เอกลักษณ์ของเขาเลย แบบไฮบริดกระจังหน้าก็จะเป็นโฉมแบบ
อ๋อ ไออันนี้นี่มองไกลๆมาก็รู้เลย
หรูหราพรีเมียมนะโอ๊ะ
ไฮบริดแน่นอนนะครับนี่โคมฟ้าด้วยโอ้โห ได้แบบโคมไฟสีฟ้า
ครบมากนะเขาตัดโครเมียมได้แบบว่า
ต้องบอกว่าอันนี้นี่
ได้แบบ ได้แบบเยอะมาก
นี่ นี่ใช่ Transformer ป่ะครับเนี่ยโหแบบว่าหน้าแบบ
เขาตัดโครเมียมเยอะมากเลย
โครเมียมขนาดนี้ คือคือได้ความหรูหราแล้วก็ได้ความสปอร์ตไปพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะไฮบริดของโตโยต้าประหยัดแล้วก็
ใช่ครับดูแลรักษาง่าย
แบตไม่แพงด้วยเออ
ราคาไม่แรงด้วย
คันนี้ก็
นี่ ไฮบริด
ได้เป็นเจ้าของในราคาไม่เกินสองล้านแล้วกันเดี๋ยวเราบอกราคาอีกทีนึง
ใช่ เนี่ย
ได้ล้อแม็กตัวท็อปด้วยนะครับตัวนี้อ่ะล้อแม็ก
พวกยาง แม็กลายท็อปเลยครับ
ท็อปสุดเลยนะแม็กลายนี้ก็จะใช้ในรุ่นของตัวเบนซินด้วยแล้วก็ตัวนี้ท็อปสุดเลย
ใช่ตัวแบบว่า เอส ซี เนาะว่าว่า
นี่
เอส ซี Package
มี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 ตัวนี้ด้วยนะครับอ่าคำว่าไฮบริดแบบนี้เลย
ไฮบริด แล้วก็จะไม่ค่อยเห็นข้างในเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูกันว่าข้างในจะไม่ใช่เหมือนแบบเป็นโทนดำปกติ
อ่า เดี๋ยว ไปดู ด้านท้ายก่อนด้านท้ายก่อน
นี่ แต่เดี๋ยวเราพาไล่ไปเลยสิ่งที่เขาให้มาก็พวก keyless อะไรเนี่ยครบ
keyless มีประตูไฟฟ้าอ่า
เนี่ยประตูไฟฟ้าครบ
นะครับ
มือจับก็จะเป็นโครเมียมด้วย
ด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่ามันได้เป็นไฟ Full แอล อี ดี แล้วนะตัวนี้ต้องแบบว่า
ไฟข้างหลัง
ไฟดูสปอร์ตมากๆนะเนี่ย
Vellfire พอเป็นไฮบริดเราจะได้อะไรมา อี โฟร์
ได้ อี โฟ มาด้วยอ่า
ใช่จะได้แบบขับสี่ถ้าเป็นไฮบริดนะครับเนี่ยที่ตัวเบนซินไม่ได้มาตัวเบนซินจะเป็นขับสองล้อหลังแล้วก็ตัวเนี้ยเรากดเปิดได้เลยนี่เป็นฝาท้ายไฟฟ้าลอง
ใช่ เปิด เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะตัวนี้โอ้โหแบบ
เปิดแบบ smooth smooth
smooth เลย
พอดีวัดมาแล้ววัดมาแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องยกให้เมื่อยมือ
วัดมาแล้ว เนี่ยแล้วก็ของตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนของคาราเบลตรงเบาะข้างหลังเขาสามารถเหมือนพับอะไรได้แบบว่าหลากหลายรูปแบบเลยนะครับกดพับได้
อ่า อ่าใช่ ใช่ ตัวนี้ถ้าถ้าถ้าแนะนำจริงๆก็เน้นเป็นแนวครอบครัว Family Car ได้เลย
ขับเองใช้เองไม่มีคนขับรถอ่าจะเป็นแนวนั้นแล้วก็ไม่มี
ได้หมดเลย อ่า
partition กั้นอันนี้จะสำหรับคนที่
ขับง่ายนะแล้วก็
อ่านั่นแหละใช่เลยครอบครัว
ฝาใช่ฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้านะครับ อ่า
อ่ามี
เปิดปิดได้แบบง่ายๆโดยที่โหไม่ต้องมาแบบยกให้หนักมือเลยนะครับแล้วก็
ปิด smooth
สัญลักษณ์ไฮบริดด้านหลังชัดเจนมากนะครับเปลวไฟได้ความสปอร์ตไฟดูสปอร์ตมากๆเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันดีกว่า
มา
อ่า
เดี๋ยวเราจะ ไม่ต้องวนแล้วเราจะไปฝั่งนี้เลยไปดูข้างในเลยข้างในเขาจะเป็นแบบว่าเรามาเหมือนกันเลยเนาะโทนรถสีน้ำตาลทั้งคู่แล้วก็เบาะด้านในเป็นเบจ
อ่า อ่า สีเบจแล้วแล้วบอก
เพิ่มความโปร่งความสว่างข้างในเป็นสีเบจแต่กลิ่นหอมมากนะเบาะก็เป็นแบบเบาะผ้าครับนุ่มๆเลย สบายๆมาตั้ง สตาร์ทให้กับลูกค้าดูกันดีกว่า โอ้ย เหยียบเบรกสตาร์ท เงียบมากเพราะว่าเป็นระบบไฮบริดครับเนี่ยอันนี้คือสตาร์ทแล้ว มอเตอร์อะไรทำงานหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะสับไปเป็นพวกระบบน้ำมันอะไรที่แบบว่าใช้เองนะครับปกติเลย โตโยต้าใช้ง่ายครับเนี่ยมาครบๆเลยและแอร์โตโยต้าฉ่ำมาก โอเคมา มันมีอะไรให้พูดมากสำหรับคันนี้ เยอะอยู่เนาะ
สวัสดีครับ
นะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
อันนี้อะไรอ๋อตัวข้างบ้านโอเคมีมาให้หมดเลยเนี่ย
จะเป็นซันรูฟด้านหลังครับ
นี่ ตรงด้านหน้าก็จะเป็นทำให้โปร่งขึ้นเนาะ
อืมครับแล้วก็เปิดออกไปรับลมได้นะครับ
โอเค เนี่ยเห็นรุ่นอย่างนี้อันนี้มี เอส โอ เอส แล้วนะ เอส โอ เอส มาให้แล้วเนี่ยกล้อง กล้องจะเป็นแบบกล้อง มุมมองแบบรอบคันเลย
ใช่ครับ
เนี่ย กล้องมาดีอยู่รอบคันเลย
ได้กล้อง สามร้อยหก
หกสิบองศา
องศานะครับผม คันนี้ก็คือค่อนข้างชัดเลยทีเดียวนะครับกับตัวกล้อง
เอาปิดครับปิดครับ โอเค โอเค สวยเนี่ยโหมดการขับขี่ก็มี อี วี โหมดมีแบบว่าเป็นโหมดการที่แบบเขาขับแบบปกติก็ได้
ใช่ครับ
นี่วันนี้มาแปลกวันนี้มาแปลกวันนี้มาแปลกเนี่ยคันนี้เลย นี่ มือเดียว
อีกมือหนึ่งแขนด้วนครับ
<laughs> มือเดียวทั้งคู่เนี่ยปีสิบแปด
ล้อเล่นนะ ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะที่น่าจับตามองเหมือนกันด้วยรถที่เป็น
เดี๋ยวเราพาไป
Vellfire เนาะคุณผู้ชม แล้วก็คันนี้ คือน้องๆเอาผ่านแต่ความหรูหราความสบายไม่แพ้กันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งการขับขี่ได้ภาพลักษณ์ที่ดีไม่แตกต่างกันเลยครับผม นี่สีหนังสีเบาะต่างๆ ก็คือได้เป็นสีเบจค่อนข้างหรูหรานะครับผมกลิ่นหอมมากใช่พี่แบงค์กำลังจะพูดเลย
แต่กลิ่นหอมมากนะคันนี้ ชอบชอบกลิ่นรถกลิ่นรถหอม
ว่าเฮ้ย Vellfire กลิ่นภายในดีมากนะ รู้สึกแบบอืมเข้ามาแล้วสดชื่นเลยนะครับ แล้วก็ คันนี้ได้ตัวกรองนาโนด้วยนะ เป็นตัวกรองแบบ พี เอ็ม สองจุดห้า
นี่ลืมให้ดูดูความใหม่ของคันนี้ดิ
อืม
ยังไม่ได้เอาพลาสติกออกเลย
นี่ ให้กล้องดูความใหม่
ยังไม่ได้เอาพลาสติกออกเลยตรงนี้ก็จะเป็นมีไฟปกติ
พลาสติกยังคงอยู่
ไมล์เจ็ดหมื่นกว่าโลวิ่งวิ่งน้อยมากๆอีกคันหนึ่งละ
ถ้าเราเจอรถตู้ส่วนใหญ่เนาะในตลาดด้วยซ้ำ
สบายอ่ะชอบอ่ะ
โอ้โห ไมล์เขาคือจะแบบ
ใช่มันรถใช้งานไง
แสนอัพเนาะ พอเป็นรถที่แบบวิ่งใช้งานวิ่งเป็น
เนี่ย
daily use ใช้งานในชีวิตประจำวันแต่เรา
เนี่ยแต่ข้อ ข้อแตกต่างของคันนี้กับคันนู้นก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยมันเป็นแบบแนวครอบครัวเลย
อืม
เราขับเองก็ได้นะเนี่ยขับเองมันก็จะสบาย
ครับ เออ
จะแบบแบบว่าอันนั้นก็อาจจะเหมาะกับแบบมีคนขับ
สบายขออนุญาต
แล้วก็แบ่งชัดไปเลย ความเป็นส่วนตัว
อืม
privacy อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเพราะว่าเวลาปิดกระจกขึ้นมาเสียงจากคันนู้นนะมันตัดไปเลย
ใช่ กลิป
ใช่มันตัดกับคนขับไปเลยแบบว่าเคยลองดูแล้วอ่ะไม่ได้ยินเลยเก็บเสียงดีมากๆ
กลิป ใช่ครับ
แล้วก็มาคันนี้คันนี้ก็แนวแบบโปร่งสบาย
อืม
เราไม่ต้องมีที่กั้นอยู่แล้วไงเป็นแบบแนวครอบครัว
ก็คือคือกลุ่มลูกค้าเขาค่อนข้างชัดเจนเนาะระหว่างโฟล์คคาราเวลกับตัวตัว Toyota Vellfire คันนี้นะถ้าเกิดคุณเป็นสายที่
ปิดตรงนี้ได้เลย
ผู้บริหารเน้นนั่งเบาะหลังไม่ขับรถเองบอกเลยว่าโฟล์คเนี่ยตอบโจทย์ตรงนั้นแต่นี่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบไปกับครอบครัวนะมีครอบครัวใหญ่มีคุณปู่คุณย่ามีคุณพ่อคุณแม่ลูกหลานอีกโอ้โหคันนี้คือสนุกเฮฮามากนะด้วยมันที่มันไม่มีอะไรมากั้นระหว่างเรานะคือลูกๆก็สามารถตะโกนคุยเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับที่นั่งอยู่ทางด้านหน้านะครับผม
สบายมาก ตรงพวกนี้ก็จะเป็นตัวจอ
อืม อ่าก็มีจอให้อีกนะครับผม
เนี่ย แสดง ภาพออกมาตรงนี้
เผื่อคุณพ่อคุณแม่ใครนั่งดูการ์ตูนหรือว่าดูข่าวดูอะไรก็คือได้ความบันเทิงสื่อบันเทิงตรงนี้ด้วยนะ
ดูการ์ตูนนะให้ดูการ์ตูน เนี่ย โอเค
อืม
เนี่ยแล้วก็นั่งสบายข้างหลังก็ นั่นแหละตามนั้นเลยข้างหลังก็ยีขาได้ไม่รู้จะไม่รู้จะพูดเลยเลยมันแบบว่าเบาะมันสบายพอมาเบาะผ้ามันก็มีข้อดีตรงมันนุ่มอ่ะเนี่ย
ใช่
แนวเขาจะแบบว่านุ่มๆเนี่ยสบาย
คือเบาะผ้าข้อดีของเขาคือความนุ่มนะ
นอนได้เลย
คือด้วยความที่เป็นผ้ามันก็แน่นอนว่าจะมีความนุ่มกับหนังคือแล้วแต่คุณชอบเลยแต่หรูหรา
ไฮบริด แอร์โตโยต้าเนี่ยเขาจะได้มาเป็นส่วนมากจะเป็นพวกนาโนเนาะน่ะ
อืม
แน Nano E คือแบบว่ามันฉ่ำมากเย็นมากเห็นบอกว่าถนอมผิวอะไรเรื่องพวกนี้แต่เอาจริงๆคือมันฉ่ำแล้วก็ของคันนี้เจ็ดหมื่นกว่าโล
อืม
ปีสิบแปดก็ตัวไฮบริดราคาก็ต่ำสองล้านอีกครับล้านเก้าเก้าเอาไปเลย
ราคาดีทั้งสองตัวนะ
ราคาดีราคาดีทั้งสองคัน
คือเป็นเป็นนาทีทองเนาะสำหรับใครที่กำลังมองหารถ
ใช่
รถตู้รถครอบครัวเงี้ย
เพราะอย่างอันนี้มันเป็นรถแบบสามัญประจำบ้านเนี่ยแหละเนาะรถตู้สามัญประจำบ้านเลย
อืม
Vellfire Alphard อะไรเงี้ยของโตโยต้าใช้เข้าศูนย์ก็เข้าศูนย์โตโยต้าต่อเนื่องไปได้ครับนี่
เหมาะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรโทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะ add ที่ Line Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ